เรื่องที่จะนำมาแบ่งปันวันนี้เป็นเรื่องของสายพานที่เน้นใช้ในอุตสาหกรรมอาหารโดยเฉพาะเป็นสายพานที่ออกแบบมาเพื่อให้ได้ความสะอาดสูงสุด เรียกว่า hygenebelt ภาษาไทยเรียกว่าสายพานเพื่อความสะอาดและสุขอนามัยที่ดี สายพานชนิดนี้ในอุตสาหกรรมทั่วไปไม่นิยมใช้ เพราะราคาค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับกว่าสายพานประเภทอื่น PVC PU or modularbelt ที่ให้งานกันอยู่ในปัจจุบัน การใช้ hygenebelt ในลายสายพานใน foodindustry อะไรได้บ้าง จุดประสงค์ของสายพานประเภทนี้นิยมใช้ลำเลียงใน food processing conveyor แปรรูปอาหารประเภทเนื้อสดไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อเป็ดเนื้อหมูวัว ปลาหอยกุ้งส่วนผักผลไม้หรืออาหารประเภทอื่นก็ได้ เช่น คุกกี้ขนมปังเบเกอรี่ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน วิวัฒนาการของสายพานที่ทำงานทั่วไปแบบเบาๆ Light Conveyor Belt ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ใน Food Processing จะมีการแบ่งประเภทของสายพานให้ชัดเจน Generation 1 เรียกว่าสายพาน PU PVC สายพานประเภทนี้น่าจะผลิตใช้งานกันมามากกว่า 100 ปี ลักษณะทั่วไปของสายพานด้านหน้าผิวเรียบหรือมีลาย Pattern ก็ได้ ด้านท้องสายพานจะเป็นเนื้อ PVC PU เรียบหรือเป็นท้องผ้าใบ ก็ได้เหมือนกัน พานในตัวสายพานมีเส้นใยรับแรงดึง Tension Fabric ทำงานแบบ friction ride คืออาศัยแรงเสียดทานทำให้สายพานเคลื่อนที่ ปัญหาหลักของสายพานประเภทนี้มี 2 เรื่องคือ 1. ปัญหาสายพานสลิป สไลด์เนื่องจากสายพานประเภทนี้ทำงานแบบ friction ride กล่าวคืออาศัยความฝืดระหว่างสายพานและลูกกลิ้งที่ทำให้สายพานหมุน ดังนั้นระบบต้องมีตัวปรับตึง Take up คอยปรับแรงดึงให้สายพานตึงเหมาะสม ถ้าปรับไม่ตึงพอก็จะเกิดปัญหาลูกกลิ้งหมุนฟรี สลิป สายพานไม่วิ่ง หรือถ้าปรับตัวปรับตึง Take up ไม่ได้สมดุลกันสองข้างสายพานก็จะสไลด์ วิ่งไม่ตรงแนว misalignment เป็นเหตุให้ขอบสายพานไปกระทบเสียดสีกับโครงสร้างทำให้ขอบสายพานหลุด เศษสายพานอาจจะปนเปื้อนกับอาหารได้ 2 ปัญหาขอบสายพานลุ่ย fray จากปัญหาของสายพานที่เกิดสลิป สไลด์ทำให้ชั้นผ้าใบ fabric ที่ขอบสายพานหลุดลุ่ย fray แบคทีเรียสามารถมาเกาะติดกับใยของ fabric ที่ขอบสายพานได้ดังนั้นในอุตสาหกรรมอาหารที่ต้องการความสะอาดสูงสุด จึงรับข้อนี้ไม่ได้ แม้ว่าในปัจจุบันจะสามารถหุ้มขอบสายพานโดยไม่ให้ชั้นผ้าใบโผล่ออกมาข้างนอกได้แล้วก็ตาม แต่เมื่อขอบหลุดออกมาเศษสายพานก็จะปนเปื้อนไปกับอาหารและเส้นใยก็จะโผล่ออกมาอีกครั้งได้ เพื่อแก้ไขปัญหานี้จึงมีการพัฒนาสายพาน generation ที่ 2 ขึ้นมาเรียกว่าสายพานพลาสติก modular plastic modularbelt ผลิตมาตั้งแต่ปี 1970 หรือถ้านับถึงปีพ.ศ. 2564 ก็ประมาณ 51 ปีแล้ว นับว่าเป็นสายพานที่ใช้งานมายังไม่นานมากนัก น่าจะนำมาใช้ในประเทศไทยเราประมาณ 20-30 ปีนี้เองสายพาน modular ออกแบบมาเพื่อการปิดจุดอ่อนของสายพาน generation 1 ทำงานแบบ friction drive คือสายพาน modular ขับเคลื่อนด้วยระบบที่เรียกว่า Positive Drive ใช้เฟืองเป็นตัวขับ ดังนั้นจึงแก้ปัญหาของสายพานใน generation ที่ 1 คือการ slip slide ว่า Positive Drive ใช้เฟืองเป็นตัวขับ ดังนั้นจึงแก้ปัญหาของสายพานใน generation ที่ 1 คือการ slip slide และการวิ่งไม่ตรงแนวได้สำหรับการแก้ไขปัญหาข้อที่ 2 ขอบสายพานลุ่ย fray คือสายพาน modular ไม่มีชั้นผ้าใบจึงลดการเกาะของแบคทีเรียที่ผิวสายพานได้ อย่างไรก็ตามสายพาน modular ก็ยังมี รอยต่อ จอย และช่องว่างและรูมากมายระหว่างลิงก์ซึ่งหากทำความสะอาดไม่ทั่วถึงหรือทำความสะอาดไม่บ่อยพอ แบคทีเรียจะเกาะสะสมในร่องในรูสายพานได้ ดังนั้นเมื่อมีปัญหาก็ต้องมีทางแก้ปัญหา สายพาน generation ที่ 3 จึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปิดจุดอ่อนของ generation ที่ 1 และ generation ที่ 2 สายพาน generation ที่ 3 นี้มีหลายชื่อเรียกต่อไปนี้ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรให้เข้าใจว่าเป็นสายพานประเภทเดียวกัน เช่น Homogeneous Belt Extrude PU Belt Positive Drive Belt หรือ Hygienic Belt ชื่อเรียกเหล่านี้ตั้งขึ้นตามผู้ผลิต สายพาน generation ที่ 3 นี้นำข้อดีและปรับปรุงข้อเสียของสายพานใน generation ที่ 1 และ generation ที่ 2 มาประยุกต์โดยผิวด้านบนสามารถทำให้เรียบ มีรุ่นป้องกันแบคทีเรีย antimicrobial ได้ และระบบขับเคลื่อนใช้เฟืองหรือ Positive Drive Belt คิดว่าสายพาน generation ที่ 3 คงผลิตออกมามีอายุน้อยกว่า 40 ปี ลักษณะของสายพาน generation ที่ 3 คือสายพานผลิตโดยวิธี Extrusion การรีดออกมา ผิวสายพานเป็นเนื้อเดียวกัน Homogeneous ด้านบนสายพานจะเรียบเหมือนสายพาน PVC ใน generation 1 ไม่มีชั้นผ้าใบ บางรุ่นที่ใช้แรงดึงมากสามารถเสริมผ้าใบได้ ดังนั้นเหตุที่เนื้อสายพานที่เรียบไม่มีรูไม่มีใยของ fabric แบคทีเรียไม่เกาะและทำล้างทำความสะอาดง่าย ส่วนผิวด้านล่างมีซี่ตลอดแนวสำหรับใช้เฟืองขับ Positive Drive ทำให้ไม่สลิปไม่สไลด์นั้นในอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารสด เช่น เนื้อหมูวัวหรือไก่จะนิยมสายพานชนิดนี้มากขึ้นเรื่อยๆ